ณหมู่บ้านดอกไม้ มีเด็กชายชื่อน้องตะวัน เป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคน แต่น้องตะวันมีเรื่องกลุ้มใจ เพราะตื่นนอนยากมาก ทุกเช้าจะต้องงอแง ไม่อยากลุกจากเตียงทำให้ไปโรงเรียนสายเป็นประจำ วันหนึ่ง เพื่อนๆ อย่างกระต่ายน้อยขนปุย และลูกเจี๊ยบจิ๊บจิ๊บมาหาน้องตะวันด้วยความเป็นห่วง ตะวันจ๋าทำไมถึงตื่นยากจัง กระต่ายน้อยถามด้วยเสียงนุ่มนวล น้องตะวันตอบด้วยเสียงอ่อยๆ ก็ผมง่วงนี่นา ลูกเจี๊ยบจิ๊บจิ๊บจึงเสนอว่า พวกเรามีเคล็ดลับ สาม อย่างที่จะช่วยให้ตะวันตื่นเช้าอย่างสดใสได้นะ เคล็ดลับแรกคือ เข้านอนให้เร็วขึ้น ร่างกายต้องการพักผ่อนอย่างเพียงพอ จะได้มีแรงสำหรับวันใหม่ เคล็ดลับที่ สอง คือ ดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วหลังตื่นนอน น้ำจะช่วยให้ร่างกายสดชื่น และเคล็ดลับสุดท้ายคือ ออกไปรับแสงแดดยามเช้า แสงแดดจะช่วยปรับนาฬิกาชีวิตให้เป็นปกติ น้องตะวันลองทำตามเคล็ดลับของเพื่อนๆ อย่างเคร่งครัด คืนแรก น้องตะวันเข้านอนแต่หัวค่ำ พอตื่นเช้ามาก็ดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว แล้วออกไปวิ่งเล่นรับแสงแดดอ่อนๆ น้องตะวันรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ไม่รู้สึกง่วงเลย น้องตะวันรีบแต่งตัวไปโรงเรียนอย่างมีความสุข ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา น้องตะวันตื่นเช้าอย่างสดใสทุกวัน ไม่ต้องงอแงอีกเลย น้องตะวันขอบคุณเพื่อนๆ ที่ช่วยให้เขาเอาชนะความขี้เศร้าได้ น้องตะวันได้เรียนรู้ว่า การดูแลตัวเองให้ดี และการมีเพื่อนที่ดีคอยช่วยเหลือกัน จะช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำแล้วรับแสงแดดเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างสดใสนะจ๊ะ